สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับเข้ามาในครัวครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้หนึ่งเมนูที่ทำมาจากเต้าซี่นะครับเราเอาปลากระบอกไปนึ่งเต้าซี่กันแล้วก็เมนูนี้ครับเมนูที่2ซึ่งก็มาจากเต้าซี่เหมือนกันเต้าซี่เมนูที่2นี้ผมใช้แบบแห้งครับถั่วแขกผัดเต้าซี่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะมีถั่วแขกหมูสับกับเต้าซี่เดี๋ยวเราล้างน้ำหน่อยเพราะมันจะเค็ม นะครับเดี๋ยวเราล้างน้ำก่อนแล้วกันพูดถึงก่อนก็ เอาเต้าซี่มาล้างน้ำก่อนเลย โอเค เพราะว่า เขาจะมีเค็มๆหน่อยครับล้างน้ำให้ดีหน่อย ผ่านน้ำแล้วผม ขอแช่เขานุ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาสับกันครับโอเคฝากไว้ตรงนี้ก่อน ผมหาครกก่อนครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากเลยครับมีพริกนะครับต้องการเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับแต่จริงแล้วเราก็เอากระเทียมเป็นหลักก่อนนี่ผมใส่กระเทียมลงไป สัก10หัวครับแล้วก็พริกเอาเม็ดหนึ่งก็พอ นี่ครับผมตำก่อนเลยทั้งคู่ เสร็จแล้วเต้าซี่ของเราที่แช่น้ำเอาไว้ ตำรวมกันครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับท่านผู้ชมครับข้อสำคัญคือเดี๋ยวเราเปิดน้ำมันให้ร้อนก่อนครับเพราะเราจะทอดถั่วแขกของเราลงไปน้ำมันร้อนๆครับก่อนที่เราจะเอาถั่วแขกลงไปผัดเดี๋ยวผมก็จะตัดหัวตัดหางก่อนเอาแบบง่ายที่สุดคือไม่ต้องทำอะไรมากก็คือเนี่ยเทียบเขาเราก็ตัด เทียบแบบนี้ครับเทียบกับเขียงแบบนี้ แล้วเราก็ ตัดครับ เรามาดูครับท่านผู้ชมครับมาเทียบด้วยกันอย่างนี้ แล้วเราก็มาดูเอาครึ่งเลยง่ายดี เอาละครับเดี๋ยวผมหาจานใบหนึ่งก่อน สำหรับใส่ถั่วของเราครับ เราได้แล้วทีนี้ ในครกเรามีพริกกระเทียม เต้าซี่ของเราเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ ง่ายเลยครับน้ำมันของเรากำลังร้อนๆแบบนี้นี่ ใส่ลงไปหน่อย เราผัดกระเทียมพริกแล้วก็เต้าซี่อันนี้ให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่หมูลงไป ผมก็จะมีที่ตักเอาไว้ เผื่อไว้ครับเอาละ ให้กระทะร้อนกระเทียมพริกหอมนะครับ เราก็ ผัด กับน้ำมันซะหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เริ่มที่จะหอมอยากที่จะ ทอดในน้ำมันนะถั่วนะครับตัวแขกพอทอดฟุ้มเราเอาขึ้นมาใส่นี้ผัด2ทีขึ้นสุกเลยอย่างนี้ หอมแล้วครับเต้าซี่ถูกผัดด้วยน้ำมันพร้อมกับพริกแล้วก็กระเทียมก็หอมขึ้นจมูก เอาหมูลงไปครับท่านผู้ชมครับผัด หมูให้สุกครับเดี๋ยวปรุงรส ท่านผู้ชมเวลาปรุงรสต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวเต้าซี่เองเนี่ยเค็ม แล้วก็หอมนะครับ ในความเป็นตัวเขาเองเขาเค็มกับหอมเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆนะครับว่า ใส่ของที่เป็นเค็มลงไปเดี๋ยวจะทำให้ ถั่วที่เราผัดเนี่ยจะเค็มเกินครับ เพิ่มสีสันผมจะใช้พริกนะครับ ใส่ลงไปในนี้ด้วย ให้เขาหอม พอหมูเริ่มสุกผมก็จะชิมซะหน่อยก่อนครับเพื่อที่จะปรุงรสได้ถูกต้อง หอมทีเดียวเค็มได้ที่สำหรับผมนะครับใส่น้ำมันหอยหน่อย นี่ครับ มา เพิ่มพริกไทยหน่อยครับ แล้วผมก็จะปิดไฟไว้ ในระหว่างเดียวกัน เราก็จะมาดูที่ ถั่วแล้วครับที่น้ำมันเตรียมจะทอดถั่วเรา กระเทียมสุกเต้าซี่สุกพริกหอมได้ที่เรียบร้อย ทีนี้มาถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ ถั่วครับกับน้ำมัน โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟที่น้ำมันแล้วเราก็มาดูที่ โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปครับที่เรา ทอดจนสุกในน้ำมันท่วมๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาผัดรวมกับ ส่วนผสมที่เราผัดไปรอบแรกครับมีหมูมีกระเทียมมีพริกมีเต้าซี่แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยสักหน่อยแล้วก็พริกไทยครับถ้าท่านผู้ชมชอบหวานติดหวานนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมก็ใส่น้ำตาลลงไปได้ตรงนี้ ผมใส่เต้าซี่น้อยหน่อยเพราะว่ากลัวเขาเค็มครับท่านผู้ชมครับเอาละเราได้เรียบร้อย เรียบร้อยท่านผู้ชมครับถั่วแขกผัดเต้าซี่หมูสับของเราครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ สีสันสวยครับผมมีพริกขี้หนูจินดาหรือพริกขี้หนูแดงเม็ดใหญ่ๆเนี่ยใส่ลงไปด้วยเวลาผัดจะได้สุกลงไปในนี้แล้วจะเพิ่มกลิ่นสดแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับเราก็ต้องชิมครับแล้วเราก็อยากจะให้ถั่วเนี่ยกรุบกรอบไม่ถึงกับฉ่ำเละนะครับ ท่านผู้ชมครับ กลิ่นของเต้าซี่เนี่ยหอมมากๆแต่ต้องระวังท่านผู้ชมระวังที่จะเค็มอย่าไปใส่อะไรที่มันมีรสเค็มมากเกินไปกับเต้าซี่ต้องระวังตรงนี้นะครับส่วนเราผัดเนี่ยกระเทียมพริกผัดลงไปในน้ำมันเนี่ยให้หอมเนี่ยแล้วใส่เต้าซี่ใส่หมูลวนให้หอมเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเองจบนะครับที่สำคัญคือถั่วแขกต้องสุกในน้ำมันที่ร้อนๆนะครับแล้วก็เอามาผัดเร็วๆในกระทะ ก็จะได้ถั่วนี้เขียวกรอบและมีรสชาติเค็มหวานปลาแรมของเนื้อหมูนะครับเรียกว่ามีความเผ็ดนิดหน่อยกลมกล่อมทีเดียวท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวต้มได้หมดเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ2เมนูที่ทำมาจากเต้าซี่ครับเมนูแรกเป็นเต้าซี่ที่เราเป็นเต้าซี่ซื้อแบบดองมานะครับแล้วก็คือมีความชื้นอยู่แล้วเอาไปเป็นนึ่งปลากันส่วนเมนูที่2เป็นเต้าซี่ที่แห้งๆเรามาล้างน้ำแล้วค่อยเอามาตำรวมกับกระเทียมพริกแล้วค่อยมาผัดอันนี้แหละครับได้ความหอมต่างกันครับท่านผู้ชมไปทำตามเนี่ยผมว่าง่ายที่สุดเลยเอาละครับสัปดาห์หน้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับยอดเชฟไทย 9:20 ทางช่อง 5 ครับแล้วก็ยังมีเมนูไทยๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้ลาท่านผู้ชมมาก่อนนะครับและพบกันเสาร์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ